วันนี้สังเกตดูสาวตันจะ
ทำไมคะ
แต่งตัวแบบ ไม่เคยแต่งมาก่อนนะแบบนี้เนี่ย
ปกติค่ะพี่น้อง
ฮะ
เสียตัวใหม่ซื้อ
เออ
เสื้อตัวใหม่เฉยๆค่ะเปลี่ยนแค่เสื้อ
สวยกว่าเดิมไหม
ก็เสื้อตัวเดิม
น่ารักกว่าเดิมครับ
อุ้ย
เอา
เสื้อ <laughs> เจ้าตัดออกได้เลย
เปิดอีกเปิดอีกเอาสวัสดีครับผมพบกันยามแรงๆครับค่ำๆมาหาน้องตันครับวันนี้ครับ
ค่ะ
สาวตัน
สวัสดีค่ะมันช็อตเด็ดเนาะซุปเปอร์ยาว
วันนี้มาทำอะไรครับนี่
วิ่งดินค่ะ
ฮะ
วิ่งดินค่ะ
แล้วคุณทำอะไรทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
อ๋อมัน อยากไปเล่น
มันเกิดอะไรขึ้น
มันอยากไปเล่นนะคะ
<laughs>
มันเป็นไอ้คันแท่หน้าเก่า
ไปดูครับพี่น้อง โทรหาซุปเปอร์ยาวว่ามาเอารถขึ้นซอยแน่มาสั่น <laughs> พอดีผมอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับวันนี้ครับ
ไม่ได้เห็นผู้เดียวหนวดขึ้นแล้วจ้ะ
ฮะใช้หนวดขึ้น
<laughs>
หนวดขึ้นแล้ววะ เพิ่มความเซ็กซี่เนาะ เอาดู ตามซ้ำนี่หนึ่ง
ฮะ
ปืนเมื่อคืนเนี่ยซ้ำนี่
บืนไม่ได้มันเสียเผาเด้
ฮะ
เผาเด้เผากลาง เผากลางนะคะพี่น้อง
รถไถดันมึงก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองรถไถดันดูก่อนครับ
ไม่ได้ดันตักออก
ฮะ
ไม่ใช่รถไฟตักออกก่อน
ผู้ใดนั่น ผู้ใดผู้หนึ่งว่า
ผู้ใด
ยืนอยู่หันว่าหันนะ
ไอ้ช็อตเด็ดของตัน
นั่นไหม
ช็อตเด็ดของตัน
ผู้ใดล่ะ
ไม่บอกช็อตเด็ดของตัน
ฮะ
ใครอยากรู้ติดตามดูในคลิปช่องสาว
เมียเสียโจป่ะ
ตันเต่าเทอร์โบนะคะพี่น้อง
เมียเสียโจป่ะ
ไม่บอกนะคะ
ฮะ
ช็อตเด็ดนะคะ
เอาผู้หันแม่มันผู้ใด
บอก มาแล้วอ่ะ
<laughs> มีการอำอีก
สาวคนนี้เป็นช็อตเด็ดของช่องสาวตันนะคะ
เอา <laughs> มาใหม่วะ
ฮะ
มาใหม่วะ
นี่ช็อตเด็ดยี่ละแม่
ฮะ <laughs> ให้ถ่ายลำเนี้ย
เดี๋ยวนะ พี่น้องอยากเห็นพี่น้องเราดูที่ช่องสาวตันเต่าเทอร์โบนะคะ
เอา เดี๋ยวก็จะไปลุ้นดูว่า ผู้ใดเป็น
<laughs>
ผู้สาวผู้ใดล่ะฮะ
ต้องสวยๆมันมา
สวยปะ
สวยสิคะ แหมมาอยู่ช่องนี้ไม่มีไม่สวยนะพี่น้อง
เห็นแวบเดียวครับเมื่อกี้นี่ ว่าจะยกกล้องขึ้นซะหน่อยยังไม่เห็นยังไม่ทันยกขึ้นครับ เป็นไงนี่รถไถตันป่ะ
ไม่โทษ
ฮะ
ดันมาได้
โคจะเดินมา
เอาไปเห็นยังจะได้ไป
ฮะ
เห็นยังไง มาเรียนงานแถวนี้บ่
เออมา ไทยอยู่สีบุญเรื่องทีมงานไอ้ เทวดาสัญจรนั่น
จบแล้วหรอบ่
ว่าท่านแล้วแล้ว
งานจบไหม
จกแล้วแล้วกลับแล้ว อื่นยังคอยเสียอยู่โน่นสมบูรณ์ต่อมืออื่น
พี่แส
ของคู่ตัว
ผู้โต
สาวตั๋นว่าจะไปเอาดินด้วยครับพรุ่งนี้ครับ
เอาไม่เยอะนะคะ
ที่โนนสมบูรณ์นะครับ
จริง
พาผู้สาวไปไต่ฝายครับพี่น้องอื่น ลองมึง ขนาดหกล้อยังเสียวนะ เอา
มีแต่หกล้อแล่นบ่มี10 ล้อแล่นบ่
แต่หกล้อแลน XCMG
รถแบ็คโฮขับดีดีรถใหม่
ฮะ
รถใหม่ขับดีดี
ขับล่องมึงหรอวะ
ลองละ
ฮะ
ลองแล้ว
รถไม่นอนนะครับดีตัว
เป็นก็ยังรถเสียนี่เลยขยับนิดเดียวมัน โยกแห้งเลย มันแห้ง
รถผู้ใดเนี่ย
รถ ทีมงาน บ่ออะไรไม่รู้
ปอประภา
ปอประภา
โอ้รถเสียเล่เด้ อ๋อเสียเล่มาตักให้สมพ่อแม่นวะ ผู้ใดครับมันเสียเล่เด้
เล่าล่ะ
ฮะ
เล่าล่ะ
โอ้ยวานผู้ใด เสียเล่มาตักให้ เอาไปครับบัดเนี่ย
เริ่มแล้วนะตักสิได้ตักดินออกก่อน
ฮะ
ตักดินออกก่อน
ตักดินยังก็ยู่ขึ้นก่อนตอนยังค่อยดำพุ่นตัว
ต้องสิวิธีใด
ยู่เลย
เพราะว่าเลยตักออกก่อน
บ่ตักดอก
ตักออกก่อนบ่นี่หรือว่าสิ
ดันเลยดันเลย
ดันเลย
ดันตูดเลย ครับดันขึ้นมาก่อน
ดันเลยบ่
เออ
ไกลเติบอยู่เลย
ดันเลย ครับ นึกว่าใครป๋าเล่โอ้โห สู้ๆคนสวย อ๋อ มาเลยมาเลย แรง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 
เจ้าคือเอียงแห้งแท้ เอียงไรแม่บาดเสียวเว้ย
มันบ่เป็นหยังมันก็เอียงซื่อๆพุ่นน่ะรถพุ่นคันเล่าอยู่มากพุ่น
เอาอีกบ่นี่
ฮะ
ดันอีกวะ
ดัน เรากำลังเดี๋ยวเรายับมาอยู่
อ้าวบ่เคยเอียงขนาดนี้เดียว
<laughs>
เกิดมาบ่เคยรถเอียงขนาดนี้
ของตายไปไว ดันมาอีกก่อนมันใกล้วิทย์แล้วเนี่ย แมคโคร200พุ่นไหม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นอยู่ก่อนยังค่อยไปตัว มาอีก มันคือดับเดี๋ยวนี้ตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาพอพอพอ จกออกก่อน
อุ้ยเจ้าเอ้ยเอียงเนี่ยเลยว่าเสียว
จกออกไป
ยกเอารถปะ มันบ่ไหวแล้วมันไปบ่ได้ มันค่อยๆรถเอียงขนาดนี้
เคยรถเอียงมานั่น โอ้ย
บาดเสียวเลยเที่ยวแรก
ขับรถ2 ปีบ่เคยรถเอียงจักเที่ย ประสบการณ์ยังบ่ทันหลายคันว่า
ได้ก่อน
ต้องหาประสบการณ์หลายๆตัว
ฮะ เอียงจังซี่สิ
มีหลายประเภท มันบ่ขวมมาง่ายดอกรถ
แม่นบ่
แม่น ซ่าวออกด้านหลังเลย มาคันกับเปิดข้าง เปิดข้างก็ได้ ไปยืนนี่อีกบาทดู เอาภาพหน้าปกอีกบาทดู <laughs> สาวตั๋นทำอะไรครับนี่ สาวตั๋นทำอะไรนี่ อย่ามาจักหน่อย โอ้ <laughs> เอาหมวกออกซะ หมวกแหม โอ้ย มันคืออัน เขาเอิ้นหยังวะ คือจั่งคนสิไปนาโพด
<laughs>
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพครับ
เอาท่าไหน
เออ นี่แหละ ท่านี่แหละ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย ป๋าเล่บอกดันได้แล้วครับ ทีนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ แกบอกว่าแรงครับ ว้าว ถอยเข้าไปไหมบัดนี้ โอ้ รถผมขวางทางไหมนี่ ไปได้ปะครับ โอ้โห ลุยเลยครับ ลุยแหลก โอ้เดก้าสุดหล่อครับ นึกว่ารถทีมงานไหนที่ใดแท้เป็นรถทีมงานปอประภา คันนี้สงสัยเอามาใหม่ครับ เสียเล่เอามาใหม่ อีกคันหนึ่งไปทำอยู่ที่ อู่เดียวกันกับผมครับ ทำบุ้งกีใหม่ สวัสดีครับผม
นี่ครับ มองสิเฮ็ดคล้องซอยก็อยากได้ทราย
ไหนนี่บ่
หาดินเหนียวมาแทนเลยเด้อ
โอ้เพิ่นอยากได้เพิ่นบ่อยากได้ไส้
บัว มันดินสิสไลด์ ผู้ใดไม่ดินเหนียวมาเปลี่ยนกันเด้อ
เต้เอาคันกินเหนียวปานใดคันเนี่ย
ฮะ
เหนียวปานใดคันเนี่ย
เหนียวอะ ทั้งบนมันเป็นทรายเสีย
โอ้
ถึงน้ำยันสไลด์
เต้ ไป
ครับ
ลุยลุย
ไม่ได้ไหนเจ้าไม่ได้
ครับ
เจ้ามาหน้า
โอ้ดูงี้ก็คันใหญ่เหมือนกันนะ XCMG เนี่ย ใหญ่ด้วยหนักด้วยครับ น่าจะทำเป็นสระขนาดใหญ่นะครับผมที่นี่ โอ้เสียเหล่ขึ้นมาแต่งานใหญ่ๆแต่ว่า เมื่อกี้ก็เพิ่งทำ เสร็จไปลูกนึงครับราคา 3-4 แสน นี่ก็ลูกใหญ่อีกลูกหนึ่ง เอาลืมทายวะ <laughs> โอ้
โอ้ย
บอกตั้งโดนลืมไทยอีกแล้วหัน
action เราบอกอ่ะรอบ
เอาเราจะไปนั่งรถสาวตันครับไม่ได้นั่งนานแล้ว ประโยคนี้พูดไปแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> ลืมกด
รอบสองค่ะพี่น้องลืมกดอัดนะ
อ่ะ ลืมกดครับพี่น้องโอ้ยนี่แหละอันซ้ายซ้ำสองมาดีทอเสียเดียวยังวะ
ตอนเดียวเท่านั้น
นี่รถจาก ทีมงานของเฮามันบ่เนี่ย
ทีมงานเราหมดเลย
บ่รถ6ล้อมันทีมงานของปาเล่แม่นบ่
ทีมงานปลาเล่แม่นอันนี้
ผู้งามๆหันอยู่ไสก็อยู่พุ่นบ่
ฉันไม่บอกคุณ ฉันไม่บอกคุณ <laughs> รอชมค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เปิดโตก่อนจังมาทาย <laughs> บ่ได้บ่ได้
จันซุปเปอร์ยาวไปจีบบ่
บ่ได้บ่ได้
สาวตันเนี่ยนะ
ให้ตันเปิดโตก่อนจะจังมาทายนะคะเป็นช็อตเด็ดของช่องสาวตันนะคะพี่น้อง
โอ้โห
ซุปเปอร์ยาวจะลักออกไปก่อนไม่ได้นะคะ
<laughs> เอารอดูครับรอดู
เรานี่เราทำฮีห้ำฮ้อนแต่ตอนมาแล้วค่ะพี่น้องเราเห็นผู้สาวเราเห็นตะหลังนะคะเราเห็นตะหลังเราก็สิเราสิผู้ใดละผู้ใดละอีนั่นล่ะค่ะสิคงไปใครแล้ว
เห็นตะหลังไวๆ เห็น แวบๆครับพี่น้องว่ามันผู้ใด
แต่ว่าสาวตันรู้แล้วนะคะว่าซุปเปอร์ยาวนี่คือจะไปแน่นอนสาวตันเลยบอกแน่
บ่แม่นเมียเสี่ยโจบ่
ฮะโอ้ยไม่ใช่
บ่แม่นเมียเสี่ยโจบ่
บอก
ที่แรกว่าเมียเสี่ยโจเนาะ
พี่เสียโจกับยี่บ้าน
กลับจั่งใดมื้อแลงนี่
ขับรถหน่อยครับ
รถน้อยอยู่ที่ไหน
รถของ สมเมืองอ่ะล่ะ รถสีแดงๆข้างใน
เด้อ เอาถอยไปใส่ดินครับ
เฮ็ดงานนี้สบายใจดีน้ำปลาน้ำดงเฮ็ดงานน้ำปลาน้ำดงจังซี่นะ
ฮะ
มีความสุขดี
สบายใจดีวะเด้
อากาศก็ดีอะ ให้น้ำหน้ามักจังซี่อะพี่น้อง
ไม่ต้อง
ตอน
ก็เข้าไป หาแรงงานนำงานหนองเขาตั่ว แต่ว่าลำบากผู้หญิงน่ะบ่ต้องไปดอก
บ่แม่น แม่นอยู่ลำบาก
สิเหี่ยวแต่ละเที่ยแล่นไปห้องน้ำพู
หมาย ยากอยู่แต่หมายถึง้ว่าบรรยากาศ
น
ในการเฮ็ดงานจั่งซี้แหม
เอ อ สิเหี่ยวแต่ละเที่ยพู้น ขับรถ10ล้อไปเข้าห้องน้ำอยู่พู้นศาลากลางบ้าน
ค่ะแม่นผู้หญิงสิลำบากจุดนั้นนะคะพี่น้อง <laughs> แต่ก็คือที่เว้าถึงมักไปถึงบรรยากาศใช่ไหม
เออ เข้าห้องน้ำแต่ละเที่ย
ลมหนาวๆว่าบรรยากาศดี
นอนกอดกันบัดนี้ติ
ปล่อยกับไป
ฮะ
<laughs>
<laughs>
ไปก็เลย
ไป เอาหัวไปหั่น
ไปใส่
นี่
ไปน้ำค้างรถเจ้า
ฮะ
เอาหัวไปใส่
แต่ละเที่ยไปจั่งใด
โค้งอ่ะแล้วแต่ว่าเมื่อกี้มันมีโค้ง
ไปนี่แล้วก็โค้งไว้หั่นแล้วถอยหลังไปเลย
หมายถึงไปพุ่นมั้
เออ ขับทางเนิดเดะตัน สิมาขับคือ อั่น
เออ
ขับทางลาดยางบ่ได้เดะ
บ่ค่อยได้แล่นงานดินเนี่ยโดนๆจะได้แล่นเที่ย
เออ มันสิมาเฮ็ดนิ่มๆค่อยๆบ่ได้เดะมันต้องแบบ
เจิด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 
ดุดัน
โค้งไปเนี่ย
แรง เออ
วู้วู้วู้ อ้า อ้า พี่ฮีโน่สู้ๆนะลูก
เออนั่นล่ะ โอ้โฮ นั่นแหละมันต้องแบบนี้
แต่ว่ารถเท่ากับแห้งสุดในนี่แล้วล่ะ
ขับรถดินน่ะ เออถอยบัดนี้
แล้วเราก็ไปนะพี่น้อง
เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อนไปเดินหน้าอีกเที่ยหนึ่งก่อน เดินหน้าไปอีกทีหนึ่งก่อน เออตั้งลำตรงๆบัดนี้สิเอาซื่อใดบัดนี้ก็ถอยไปยาวๆเลย แต่ว่าอย่าถอยไปหม้องมันล่มว่าหั้นเด้อ เออ เห็นไหม เล็งเป้า โฟกัสที่เป้าหมาย ถอยตรงเลย ได้เที่ยวแล้วมื้อนี้
อ่ะ สามเขียว
ได้พ่อขากาแฟไป
ว่าค่าตัดคลิปอยากแยกร่างมากเลย อยากมีเวลาจาก30 ชั่วโมงต่อมื้อ24 ชั่วโมงไม่พอพี่น้องบ่ได้นอนนะคะ บางทีลงคลิปไปบ่มีเวลาฮอดสิไปเบิ่งอะนะ ลงเสร็จแล้วก็
วันนี้หุ่นดีครับ นั่นแหละ นั่นแหละ สวย สวย เออ สวย สวย โอ้โห โอ้โหนั่นเล้ย
โอ ต้องอย่างนี้ครับพี่
โอ้โห มันต้องอย่างนี้
งานเนิบๆบ่ได้
ขับรถในบ่อดินน่ะ คุณจะมาทำนิ่มๆ เบาๆ เหมือนอย่างขับรถทางลาดยางมันไม่ได้ คุณตัน
ขนาดรถแรงสุดติดก่อนโมนะ
มันต้อง โหดๆหน่อย
เมื่อวานติดกันทุกคันเนาะ
เอาติดอีกแล้วครับ 6 ล้อ โอ้
มานำห้อย
วันนี้สังเกตดูสาวตันจะ
ทำไมคะ
แต่งตัวแบบ ไม่เคยแต่งมาก่อนนะแบบนี้เนี่ย
ปกติค่ะพี่น้อง
ฮะ
ปกติ
ฮะ
แต่งเสื้อยืดเหมือนเดิม
คือเก่านะเนี่ยนะ
เสื้อตัวใหม่ซื้อ
เออ
เสื้อตัวใหม่เฉยๆค่ะเปลี่ยนแค่เสื้อ
สวยกว่าเดิมไหม
ก็เสื้อตัว
น่ารักกว่าเดิมครับ
อุ้ย
เอาโอ
เสื้อ
้
อย่า เจ้าตัดออกได้เลย
เปิดอีก เปิดอีก
ไม่ได้ลง ไม่ได้ตัดออกนะพี่น้อง
เปิดอีกเปิดอีก
แต่ซุปเปอร์ยาวเราสิมาคาช็อตนี้นะ
โอ้หาแล้วเนาะ